ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะโฟกัสไปที่ความรักที่จบลงไปแล้วค่ะ เออ ความรักครั้งนี้อาจจะเลิกคุยกับแฟนเก่าไปก็ได้นะคะ หรือว่าเลิกคุยกับคนคุยเก่าก็ได้นะคะ ดวงความรักในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเอ่อกวางฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันท่วงทีนะคะเอ่อใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์ใส่รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คกันก่อนค่ะว่าก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาบ้าง สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง แล้วมุมมองความรักในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดสิ่งที่กวางพูดไปนะคะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ กวางเคยทำหัวข้อนี้เอาไว้แล้วนะ ก็สามารถไปดู อี พี อื่นๆได้ สามารถ search เอาใน Playlist นะคะเอ่อหัวข้อว่าความรักที่จบลงไปแล้วค่ะ เออ อ่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรกนะ เป็นไพ่ The World ค่ะ The World เนี่ย ก็มาตอกย้ำค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยจบลงไปแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็บางคู่บางคนเนี่ย ก็อาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันนะ เออ กลับมาพูดคุยกัน หรือบางคนเนี่ย คือดูดูกันอยู่ ส่องส่องกันอยู่นะคะ ยังคงอยู่ใน Facebook ของกันและกัน ไอ จี ของกันและกัน ยังคงฟอลกันอยู่นะคะ เออ ในรูปลักษณะแบบนี้ก็ได้ติดตามดูเรื่องราวกันและกันนะคะ เอ่อ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ไม่ใช่คนที่คุณคุยสิกวางพูดผิด ต้องเป็นคนที่ เอ่อ เคยเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูแล้วมีเสน่ห์ใช่ไหมคนเนี้ย น่าจะมีใครหลายคนเข้ามา ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใช่หรือเปล่า อ่า ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะ มีไพ่ King of Coin นะคะ ก็คือ เอ่อ ราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ อืม ดูแล้วคนเนี้ยโปรไฟล์ดีนะคะ หรือไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณกับเขาอ่ะมีความต่างในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินและการงานนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบคอยหาเงินอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็เอาเงินของคุณไปผ่านเล่นนะ ผ่านเล่นไม่พอ ยังเอาผ่าน ให้คนอื่นอีกนะคะ คนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นมือที่สามเสมอไปนะ อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนนะคะ เออ เพื่อน คนอื่นๆ ครอบครัวของเขาอะไรแบบนี้ มีการเบียดเบียนในเรื่องของการเงินกับเราค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ห้าไม้ค่ะ ห้าไม้นี่ก็รู้เลยค่ะ ทะเลาะกันยกใหญ่เลยนะ กวางคิดว่ามีแบบมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อืม ต่อมาค่ะ ไพ่สองถ้วย เลิกกันทั้งที่ยังรักค่ะ อืม นะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ กวางก็คิดว่าคุณก็ยังคงรักเขาอยู่จริงไหมเอ่ย แต่บางทีอ่ะ บางคนเนี่ยรู้สึกว่ามันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ ทนไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าเราอยู่กับเขาไปเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีอนาคต อืม นะ อยู่กับเขาไปเนี่ยเราเสียเปรียบเกินไป เออ อยู่กับเขาไปเบียดเบียนจนเราไม่เหลืออะไรเลยแบบนี้นะคะ ทั้งหัวใจทั้งเรื่องเงินอะไรแบบนี้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณพ่อ เออ ไพ่ King of King of Coin เนอะ น่าจะเป็นทางคุณพ่อนะ ใครก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ ไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อืม อาจจะบีบบังคับให้คุณเลิกกันก็ได้นะ ต่อมาค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ ที่บีบบังคับให้เลิกกันเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนนี้กันล่อน กันล่อน เออ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เออ ปากไม่ตรงกับใจ พูดอะไรออกมาแล้วเนี่ย เออ ต้อง ต้องหารร้อยอ่ะ ต้องหารร้อย ต้องหารห้าร้อยเลยอ่ะ คือไม่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วมันก็ทำให้เมื่อเวลาคุณคบกับเขาเนี่ย ทำให้ความน่าเชื่อถือของคุณเนี่ยลดน้อยลงไปด้วย บางคนเนี่ยทำธุรกิจร่วมกันเนอะ อืม แล้วเขาก็อาจจะเอาชื่อของคุณเนี่ยไปแอบอ้างนู่นนี่นั่น เออ ไปเรื่อยอะค่ะ ไปเรื่อยนะคะ แล้วไพ่เจ็ดดาบเนี่ยก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของการนอกใจ เรื่องของการไม่ซื่อสัตย์ เออ ไม่ซื่อตรงอะไรแบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ ไพ่ Magician อืม แล้วก็ตามด้วย Queen of Cup ค่ะ Queen of Cup ก็เป็นชาวธาตุน้ำ นอกธาตุน้ำกวางพูดไปแล้วนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เออ คนเนี้ยนะคะ กวางมองว่าในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ อืม ถ้าคุณไม่ได้ติดต่อเขานะ เขาก็จะพยายามที่จะเข้ามาส่องคุณ เข้ามารู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณ และก็จะพยายามเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณให้ได้เลย เออ นะ เออ อารมณ์ประมาณนี้ แล้วเขารู้ด้วยนะว่าตัวคุณนั้นยังคงรักเขาอยู่อ่ะ ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้รอเขาเนาะ แต่ว่าเรามี มันมีความรู้สึกนะคะ ทำให้เขามั่นใจค่ะ มั่นใจว่าคุณน่าจะกลับไปหาเขา อืม นะคะ ดังนั้นใครมีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะ เออ เหตุการณ์สองเหตุการณ์หรืออาจจะเป็นราศีอะไรแบบนี้ก็ได้ เราก็ไปดูกันต่อเลยนะคะ มาดูกันค่ะ มาขอสับไพ่นิดนึงละกันนะคะ ถ้ากวางพูดเร็วไปกวางต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีมันเข้ามาในหัวเยอะมากแล้วมันตื่นเต้นอะอยากจะพูดอะ <laughs> เออ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้อ้างอิงของคนใดคนหนึ่งนะคะ อืม ถ้าใครอยากที่จะรู้จริงๆนะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ย จะได้กลับมาคบกันไหม จะไปต่อกันได้หรือเปล่า แนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะ สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยนะ อืม เอ่อ อ่ะ มาดูต่อนะคะ กวางขอคำถามนี้ค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมไหม อ่า นะคะ อ่า สี่ไม้นะคะ โอ้ สัญญาณดีนะ ใบแรก แต่ว่าอย่าเพิ่งวางใจค่ะ เก้าถ้วยค่ะ อืม แล้วก็ตามด้วย Empress ค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ คนนี้กะล่อนเนอะ เออ กวางคิดว่าคือหาทางหนีที่ไล่ได้ตลอดเวลาคุณจับอะไรเขาเนี่ย เออ ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย คือเขาไม่ยอมรับเนอะ ใช่ไหม เออ นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เจ็ดไม้ค่ะ อืม นะคะ แล้วการที่คุณเลิกลากันไปเนี่ย บางทีอ่ะ อาจจะมีหลักฐานเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะ เออ ก็เลยเลิกลากันนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ถึงเลิกกันก็ยังไม่หยุดรักเขาอะนะ อ่ะ ไพ่ที่กวางเปิดมาได้นะคะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ากลับมาคุยกันหรือมีโอกาสจะได้กลับมาคุยกันไหมอะไรแบบนี้นะ เอ่อ มีโอกาสค่ะ ที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน เออ เพราะว่าความรักมันยังอยู่ในนี้ค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าคุณน่ะรักเขานะ เขาก็รักคุณ แต่ในรูปแบบความรักของเขา มันเป็นความรักที่แบบเอาเปรียบคุณซะมากกว่า เออ เป็นความรักที่เขารักตัวเองมากกว่า นึกออกไหม งงไหม ไม่งงเนอะ เออ เขาคืออยากให้เขาสบายอ่ะ เออ นะคะ แล้วก็กวางมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่ด้วยกันถามว่ามันมีความสุขไหม มันมีความสุขแหละ แต่มันก็ปนไปด้วยความเหนื่อยค่ะ เจ็ดไม้เหนื่อย คุณจะต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอด คือเราอาจจะต้องเหมือนเวลาเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา เขาโกหกอะไรเราใช่ไหม เราต้องมาจัดการกับความรู้สึกตัวเองอะ แทนที่เขาอะจะจัดการและปรับปรุงตัวใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เลย เขาไม่ได้ปรับปรุงตัวเลย เขาก็จะแบบ เอ่อ อ้อมโลกไปเรื่อย คือ คือพยายามหาทางหนีทีไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อืม แต่กับคุณน่ะต้องมานั่งปรับความรู้สึก มาจูนความรู้สึกมันเหนื่อยค่ะ จูนว่าโอเค ฉันจะไม่คิดอะไรนะ โอเค ฉันจะแบบไปต่อได้นะ เออ อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนอยู่ในสภาวะจำยอมด้วยนะคะ อืม นะ เออ อารมณ์แบบนั้นนะคะ เออ แล้วถ้าเกิดถามว่า เขาคิดว่าคุณเป็นตัวจริงไหมที่ผ่านมา เขาคิดว่าคุณเป็นตัวจริงเสมอนะคะ อืม และถ้าเกิดคุณถามกวางว่าที่ผ่านมา ความรู้สึกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาเคยทำดีให้กับคุณเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ต้องตอบเลยค่ะว่ามันคือเรื่องจริง เออ เนี่ยพอฟังอย่างนี้ยิ่งใจอ่อนเลย <laughs> ยิ่งใจอ่อนให้เขาเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กวางคิดว่าถ้าคุณกลับมาคบกันนะคะว่าเขาเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ไหมกวางคิดว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ อืม อ่ะกวางขอคำถามนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่ากลับมาคบกันจริงๆ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าคุณสองคนได้กลับมาคบกันจริงๆ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปรอดไหม เออ มันไม่ใช่ว่ามันจะเลิกกันอีกหรือเปล่าไง เออ เราต้องถามว่ามันจะไปรอดไหม อ่ะกวางขอหนึ่งใบค่ะ อ่ะแปดดาบค่ะ อืม not a good sign แล้วนะคะ ตามด้วยสามถ้วยค่ะ ตามด้วยสี่ดาบค่ะ โอ้ แล้วก็สามเหรียญค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ ออกแนวรักๆเลิกๆมากกว่า ความรักความสัมพันธ์นี้จะไปรอดไหม ออกแนวรักๆเลิกๆนะคะ ไปได้ เดี๋ยวก็เลิกกันอีก ไปได้ เดี๋ยวก็เลิกกันอีก พอสังเกตค่ะ ดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อืม ไพ่อันเนี้ยก็ออกแนวแบบเลิกเนอะ อึดอัดอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุณดูอารมณ์ของไพ่ได้นะคะ อืม นะ ต่อมาไพ่ขึ้นมาอีกค่ะ สามถ้วย ถ้ากลับมาแล้วมันจะดีมาก เออ มันดี เมื่อกี้อึดอัด อันนี้ดีแล้วนะ ต่อมาค่ะ ไพ่ออกมาสี่ดาบค่ะ สี่ดาบคือสนิท คือหมายถึงว่า เดี๋ยวก็เลิกกันอีก คือเราปล่อยใจวางใจกับความรักความสัมพันธ์เนี้ย โอเค ฉันวางใจแล้ว เขาเหมือนจะดีแล้ว เออ ความรักความตอนนี้ต้องไปรอดแน่ๆ แล้วมันก็เฟลอีกค่ะ มันก็เฟลอีกค่ะ สักพักไพ่ขึ้นมาดีอีกแล้วอ่ะ ดีอีกแล้ว เมื่อคุณเลิกลากันไป คุณจะกลับมาคุยกันอีกแล้วค่ะ อืม นะคะ จริงๆแล้วนะ ถ้ากวางวิเคราะห์แล้ว จากที่ไพ่ที่ขึ้นมาแต่ช่วงแรกจนยันช่วงนี้นะคะ บางทีความรักความสัมพันธ์อันนี้จบลงไปแล้วอ่ะ มันอาจจะจบไม่ขาดนะ บางคนนี่อาจจะรักๆเลิกๆมาแล้ว ใช่หรือไม่เอ่ย <laughs> ใช่ไหม อืม นะ แต่ก็นะ กวางคิดว่าถ้ากลับมา เราก็อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนนิดนึงค่ะ อืม นะ หรือไม่เราก็อาจจะต้องมาสะกดจิตตัวเองว่าแบบ เออ ฉันไหว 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 เออ ฉันจะปรับเปลี่ยนเองอะไรเงี้ย แต่กวางก็ว่ามันเหนื่อยนะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่ตรงก็ได้ เพราะอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ มันจะเกิดกับใครก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็อะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้แล้วกันนะคะ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าคุณนั้นเป็นคนจริงของเขา คุณเป็นคนที่หนึ่งของเขาเนี่ย เออ อันนี้ก็รับเอาไว้เนอะ เออ ส่วนอะไรที่กวางพูดมา โอ้ย negative กวางพูดไม่จริงก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร กวางไม่ซีเรียสค่ะ เออ นะ ทิ้งมันไปนะ เออ เพราะว่าการที่กวางมาทำ YouTube เนี่ย มันเหมือนเป็นการโฆษณาตัวกวางเองค่ะ ว่าตัวกวางเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะ เออ ไม่ได้หลอกลวงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะอ่านไพ่ได้จริงๆด้วย แล้วก็ใครที่ถูกจริตกับกวาง ก็สามารถมาดูด้วยกันได้ อ่ะ คำถามสุดท้ายละ คำถามสุดท้ายละ ถามว่าเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณค่ะ ณ ตอนนี้นะ เออ ตอนที่คุณห่างกับเขาไปแล้วเนี่ย เออ อ่ะ ติดกันหลายใบนะคะ มีไพ่ ห้า ห้าดาบนะคะ อ่า ตามด้วยหกไม้ค่ะ แล้วก็หนึ่งไม้ค่ะ แล้วก็ justice ค่ะ อืม หนึ่งเหรียญค่ะ อืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบที่เขาอะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะ เออ เริ่มต้นใหม่เขาก็ยังใช้ชีวิตของเขาเนี่ยแหละไปเรื่อยๆ อาจจะมีคนใหม่แล้วก็ได้ หรือว่าอาจจะเอ่อทำอะไรใหม่ๆล่ะค่ะ เออ ไม่ได้ไม่ได้มีเราแล้วนะคะ ถึงแม้เขามีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เขาก็ยังมีการคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะ มีไพ่ห้าดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ justice มีความโลเล มีความลังเลว่าจะติดต่อหาคุณดีไหม หรืออะไรแบบเนี้ย หรือว่าจะยอมให้คุณดีไหม เออ เออ อะไรทำนองนั้นแหละค่ะ เออ มีความลังเลนะคะ เออ ในความรู้สึกที่กวางเห็นในไพ่เนี้ย มันยังไม่ชัดมากเท่าไหร่นะ ว่าเขารู้สึกอะไรกับคุณยังไง ว่ารักหรือไม่รักชอบหรือไม่ชอบนะคะ มันมีแค่รู้สึกว่าคิดถึงในเรื่องเก่าๆ แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขานั้นทำผิดพลาดไป รู้สึกผิดนะคะ เออ แล้วก็รู้สึกมีความ มีความลังเลใจค่ะ มีความลังเลใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันถูกหรือเปล่า คือการแยกจากกันกับคุณเนี่ย หรือว่าการที่เขาอยากจะติดต่อคุณ หรือว่าณตอนเนี้ยติดต่อกับคุณอยู่ มันถูกหรือเปล่านะคะ มีความโลเลนะ อันนี้ก็เอาไว้ให้คุณพิจารณานะคะ อันนี้ก็เรื่องราวจบลงไปแล้ว เปิดข้อความไหม เออ เปิดข้อความไม่ต้องหรอก เพราะว่าก่อนหน้านี้กวางมีทำไพ่ pick a card ในเรื่องของเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ สามารถไปหาดูกันได้นะคะ หรืออาจจะไปดู เอ่อคลิปที่เป็น pick a card ในเรื่องของความรู้สึกโดยเฉพาะก็ได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่อยากจะมาดูดวงส่วนตัวเนอะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยรายละเอียดที่กวางอยากได้นะคะก็คือชื่อคุณและก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นนะคะขอแค่สองอย่างนี้อย่างอื่นกวางไม่ต้องการเลยค่ะวันเดือนปีเกิดรูปถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่สะดวกใจไม่ต้องให้เลยนะคะอ่ะวันนี้กวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะเพราะว่าในเดือนนี้มีคลิปเยอะแยะมากมายให้คุณได้ดูกันเลยนะคะแล้วก็ดูฟรีๆเลยนะคะอ่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย